ลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ผมก็ร้องส่งไปให้โรงพยาบาล พี่ก็บอกว่าหัวหน้าฉันเขาได้แล้ว เขาฟังแล้วยังฟังแล้วเขาว่าไงเขาบอกมันไม่ค่อยมีเอ่อเนื้อหาที่เกี่ยวกับนมแม่เลยอะ พวกเกลือแร่คาร์โบไฮเดรตอะไรอะ ทำไมเธอไม่ใส่มาล่ะ ทางโรงพยาบาลจะส่งเอกสารเพิ่มเติมไปให้มีงี้ด้วยนะ ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องต้องการคาร์โบไฮเดรต อุ่นให้รัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูก ดื่มกิน นะครับ ก็ ส่งไปเขาก็พี่สาวบอกทำไมเธอไม่ใส่คาร์โบไฮเดรตล่ะ เนี่ยฉันเลยไม่ได้สองขั้นเลยปีนี้ อดไม่ได้สองขั้นเพราะว่างานออกไปเนี่ยมันไม่พอดีกับความต้องการที่เขาต้องการนะทีนี้เนื่องจากว่าเป็นจิตอาสาเราก็ไม่ต้องแก้ถ้าเขาเป็นเอ่อถ้าเราเป็นเขาเป็นลูกค้า เขารับจ้างเอาไปห้าหมื่นปุ๊บเราคาร์โบไฮเดรตเลยเราก็ต้องใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นการทำงานด้วยจิตอาสาไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมทำแบบที่บอกเลยคือไม่ได้อะไรเลยทำให้พี่สาวอยากได้สองขั้นพี่สาวก็ไม่ได้สองขั้น แต่มันก็ได้จากคนฟังจากพ่อแม่ทุกวันนี้ไปไหน คนก็รู้จักนะครับแล้วก็เราก็เอาเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเวลาเราทำงานไม่ใช่ว่าเราช่วยๆเสร็จเห็นไหมแก้ไขถึงไม่ได้จ้างอะไรเราก็พยายามทำให้ดีเท่าที่เราเราทำได้คำถามถามว่า อ้าวไหนบอกว่ามันมีเสน่ห์มันต้องมีแต่ดิแล้วเพลงนี้มันมีแต่ตรงไหน มันมีความขัดแย้งตรงไหนมันก็ธรรมดาเรียบๆ มันก็ธรรมดาแต่เพลงนี้ มันมีความแตกต่างไปจาก นมอื่นๆอยู่ตรงไหนอ่า นะ มีเด็กถามผมนะผมสอนเสร็จไหนพี่ว่าเรื่องดีเพลงดีมันต้องมีแต่อิ่มอุ่นไม่เห็นมีแต่เลย ไม่เห็นมันขัดแย้งตรงไหนเลยเออ ต้องหาให้เขาดูนี่ดูให้ดี ใช่เพียงอิ่มท้อง ใช่แปลว่า เออโคตรงงเลยว่ะ ใช่แปลว่าไม่ใช่ ใช่เพียงอิ่มท้อง แต่ที่ลูกล่ำร้องเนี่ยเพราะต้องการไออุ่น แต่มันไม่มีแต่ อยู่ใน มันไม่ต้องเขียนคำว่าแต่แต่มันมีความขัดแย้งอยู่ในในในเรื่องปกตินิดหนึ่งนะมันก็เลยสามารถเอามาแล้วก็ขยายรายละเอียด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้แปลว่า สูตรนี้ มันจะต้องสำเร็จตายตัว นะครับเพราะผมเคยเจอเพลงเพลงหนึ่งมันไม่ใช้สูตรเหล่านี้เลย มันได้รับความนิยม ทุกคนรู้จักกันดี Happy birthday to you โอ้โหมันแต่งเพลง ท่อนแรกมัน Happy birthday to you ท่อนที่สอง Happy birthday to you พอท่อนที่สาม Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ไม่อยู่ในสูตรนี้เลยนะ แต่มันก็ประสบความสำเร็จของมันเพราะฉะนั้นสูตรที่เรียน เรียนแล้วรู้แล้วไม่อยากใช้เอาไปทิ้ง แต่ถ้าคิดว่าแรกๆเรายังไม่ชำนาญเรายังไม่เก่งขนาดนั้นเราก็ใช้สูตรนี้กรอบไปก่อนเฮ้ยพี่จุ้ยจารย์จุ้ยเขาบอกว่าให้มี มีเสน่ห์ถ้าต้องขยายลองขยายดิลองขยักดิลองขยี้หน่อยลองนั่งขจัดก้อแก่สวนฉันเฉินลองนั่งดูลองใช้อันนี้เหมือนเราเดินข้ามสะพานมีราวให้จับ จับไปก่อนมันอาจจะเดินไม่สวยหรอกคนจับราวสะพานไม้หมากข้ามไปมันจะลำบากนิดนึงแต่มันไม่ตกน้ำแต่